จ้าวันนี้ได้เปาะเปี๊ยะนะคะ พี่น้องจ้ามื้อนี้ได้เปาะเปี๊ยะมาสู่พี่น้องกินค่ะ เปาะเปี๊ยะกับเกี๊ยวห่อไข่นกกระทาจ้าพี่น้องจ้ามาค่ะมากินเปาะเปี๊ยะกับเกี๊ยวห่อไข่นกกระทาด้วยกันเลยจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้อันนี้ค่ะพี่น้องจ้าเปาะเปี๊ยะค่ะพี่น้องจ๋าเคยกินบ่ค่ะเปาะเปี๊ยะน้ำจิ้มรสเด็ดคือเขาจ้ะน้ำจิ้มเจ้านี่แซ่บด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเปาะเปี๊ยะน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะทางนี้ก็สิเป็นไข่นกกระทาพันเกี๊ยวค่ะพี่น้องจ๋าผักมาเป็นสวนค่ะบักแตงผักสลัดผักซี่ปอมค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะมาลงมือกินเปาะเปี๊ยะกับไข่นกกระทาพันเกี๊ยวด้วยกันเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋ามาค่ะกินน้ำกันเลยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็กินกับน้องปอคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋าลงมือกินกันเลยค่ะมาจ้ะแม่นวุ้นขออนุญาตใส่มือเลยเด้อค่ะเด้อแต่ว่าก็มีส้อมอยู่ดอกนี่แต่ว่ามันบ่ถนัดคือมือเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตุยลงไปน้ำจิ้มหลายๆจังซี่พี่น้องจ๋า ปอเปี๊ยะค่ะใส่ส้อมก็ได้ใส่มือก็ได้ใส่มือแฮ่งแซ่บพี่น้องจ๋าโอ้ยแสงกล้องมันเป็นนำอีหยังบุพี่น้องอันรถแล่นกายมันสิเป็นจังซี่โลด อืม เอาคือป้อมพี่น้อง บักแตง พอรถแล่นผ่านมาบังประตู แสงสิพอดี แต่บ่มีรถ แสงเข้ามาพี่น้อง มันก็เลยเป็นวึบวับวึบวับ ปอเปี๊ยะไอ้มันเป็นไส้วุ้นเส้นแล้วก็มีเห็ดหอมเนาะค่ะเนาะ แครอท ผักกาด แซ่บอยู่จ้ะ นี่ต้องตุ้ยน้ำจิ้มหลายๆพี่น้องจ้ะตุ้ยแบบนี้เลย ขออนุญาตใส่มือเลยค่ะเด้อนี่ แบบนี้ก็ อืม บึบบับบึบบับอยู่พี่น้องกล้อง รถแล่นไกลก็มืดรถแล่นผ่านไปก็แจ้ง น้องน้องปอบเพิ่นมักเจียวพันไข่แมงวุ่นมันมักเปาะเปี๊ยะ ต้องจิ้มน้ำจิ้มหลายๆแบบนี้ครับพี่น้องจ๋า สร้างรถไหล อืมเห็นไหมพี่น้องงามมันมีรถมันก็ถือว่ามีแสง งามรถมา บังกระจกแสงกับนั่นเห็นบ่ มันเลยเป็นน้ำกล่องดิ กินหยังก็แซ่บ ผักม่วนเข้าไปพี่น้อง อืม เสียงรถก็หลายพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยนำเด้อ บึบบับบึบบับน้ำเสียงรถ รถแล่นกาย แล่นมาปิดหน้าร้านก็ ฮ้อนพี่น้องจ้า ไปกินมาเหลือผู้ละสองอัน ตั้งกล้องอืมตั้งรถแลน รถแลนไกลมาหน้าไปไหนกล้องกับวึบปะนั่นไม่เป็นวุบวับวุบวับ อืม เดี๋ยวผู้ละอันจ้าพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นกะเลียอันปอเปี๊ยะน้องปอกะเลียเกี๊ยวห่อไข่กะสิชนกันเลยนะจ้า แบบต้องหอม รถก็หลายเสียงรถรุนวันรุนวันอยู่ มาค่ะ อืมอืม ชนเลยจ้ะปอเปี๊ยะไข่จ้ะตุยน้ำจิ้มพี่น้องจ้า ตุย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  น้ำจิ้มหลายๆมาค่ะ หนึ่งตึ้ม อืม อืม อืมอืม อืมแบบ เกี่ยงไม่เป็นที่เรียบร้อยที่เราเจ้าพี่น้องจ้า เหลือแต่สลัด ผักกับมดเหลือแต่สลัด เปาะเปี๊ยะหมดไข่นกกระทาหมด หมดเป็นที่เรียบร้อยชนะแล้วนะคะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าแม่น้องวุ้นได้เปาะเปี๊ยะกับไข่นกกระทาห่อเกี๊ยวมาสู่พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะมาคอมเมนต์ให้กำลังใจแนะนำเมนูอาหารแนะนำว่าอยากให้แม่น้องวุ้นกินอีหยังโชว์กันแนะนำกันเข้ามาใต้คลิปเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นกับน้องปอขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเลยนะค่ะบ๊ายบาย